สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER No Way นะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะมีความสนุกรูปแบบไหนมาส่งไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เสียงในห้องรับแขกของบ้านหลังใหญ่เงียบสนิทเกินกว่าจะเรียกว่าอบอุ่นแม้เฟอร์นิเจอร์หรูจะถูกจัดวางอย่างลงตัวและแสงไฟคริสตัลจากแชนเดเลียจะสาดแสงนวลตาแต่บรรยากาศกลับอึดอัดเสียจนคนในห้องไม่กล้าหายใจแรง พ่อจะไม่พูดซ้ำสองเสียงของคุณสุเมธรัตนานนท์พ่อของธานินดังชัดราวกับคำสั่ง ชายหนุ่มในชุดลำลองสีเรียบจ้องสบตาพ่ออย่างไม่ยอมแพ้แต่ผมมีคนรักอยู่แล้วพ่อก็รู้ โอภาสน่ะเหรอเด็กดีจริงแต่เขาช่วยอะไรธุรกิจเราไม่ได้เลยธานินแม่ของเขาเสริมด้วยเสียงเนิบนาบแต่เฉียบขาดมั่นกับตระกูลอัครเวชเราจะได้เครือข่ายลงทุนเพิ่มอีกหลายพันล้าน ธานินหายใจลึกกำมือแน่นบนตักโทรศัพท์ของเขาสั่นเบาๆบนโต๊ะกาแฟมีข้อความจากโอภาสส่งเข้ามา นายโอเคใช่ไหมถ้าไม่ไหวก็แค่บอกมา ฉันจะพานายหนีไปเลยก็ได้ เขาไม่ตอบเพียงแค่ปิดหน้าจอเงียบๆในเวลาเดียวกันนั้นณคฤหาสน์อัครเวชฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ เสียงฝีเท้ากระแทกลงบนพื้นไม้อย่างหนักแน่นคิรัวอัครเวชยืนเผชิญหน้ากับแม่สีหน้าของเขาเครียดจัดริมฝีปากบางเม้มแน่น ผมไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นผม เพราะแกคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจได้พอจะส่งไปมั่นหมายกับลูกชายรัตนานนท์หญิงวัยกลางคนในชุดสูทเรียบหรูตอบเสียงเรียบมันคือเรื่องของบริษัทเรื่องของอนาคต แล้วชนาวีล่ะคิรัวโพล่งถามเสียงแผ่วแต่แข็ง ผู้เป็นแม่หลบตาเล็กน้อยเขาไม่เกี่ยว มือถือของคิรัวสั่นอยู่ในมือเขาก็มองข้อความจากชนาวี จะให้ฉันรอในฐานะอะไรหรือฉันควรพอสักที เขาไม่ตอบได้แต่มองข้อความนั้นซ้ำๆราวกับต้องการให้มันหายไปด้วยการจ้อง ค่ำวันนั้นในห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมหรูระดับ5ดาว ธานินและคิรัวพบกันครั้งแรกท่ามกลางบรรยากาศงานเลี้ยงมั่นสุดหรูแขกเหรื่อมากมายแสงแฟลชจากกล้องไม่หยุดกระพริบ ทั้งสองยืนตรงข้ามกันห่างกันไม่ถึงเมตรแต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมานอกจากความเงียบและแววตาอันหนักแน่นที่ต่างฝ่ายต่างใช้ปกปิดความสับสนในใจ ในขณะที่มือซ้ายของธานินกำโทรศัพท์ที่ไร้ข้อความตอบกลับจากโอภาสมือขวาของคิรัวก็แน่นิ่งข้างตัวพลางหลุบตามองแจ้งเตือนที่ไม่ได้เปิดอ่านจากชนาวี แสงไฟระยิบระยับจากแชนเดเลียแก้วเจี้ยวเจียนรายศาสตร์ความหรูหราทั่วทั้งห้องบอลรูมของโรงแรมริมน้ำเจ้าพระยาเสียงเปียโนบรรเลงเพลงคลาสสิกขับกล่อมบรรยากาศแขกผู้มีเกียรติแต่งตัวเต็มยศทยอยกันเข้ามาร่วมงานพร้อมช่างภาพจากหลากหลายสื่อที่ยืนประจำจุดอย่างพร้อมเพรียง เวทีด้านหน้าประดับด้วยฉากสีขาวทองอย่างประณีตดอกไม้สดถูกจัดเรียงเป็นซุ้มอย่างวิจิตรข้างกันเป็นจอ LED ขนาดใหญ่แสดงภาพโลโก้ของสองตระกูลที่กำลังจะผนึกพันธมิตรรัตนานนท์และ อัครเวช ธานินในชุดสูทสีเทาเข้มถูกตัดเย็บอย่างพอดีตัวกำลังยืนหลังเวทีเขาเงียบไม่พูดกับใครนอกจากจ้องมองโทรศัพท์ที่ไม่มีข้อความใหม่จากโอภาสมานานเกินครึ่งวัน คิรัวก็มาถึงในเวลาไล่เลี่ยกันสูทดำสนิทเข้ารูปทำให้เขาดูโดดเด่นขึ้นกว่าเดิมแต่สีหน้าเย็นชากลับตอกย้ำว่าเจ้าตัวไม่รู้สึกยินดีกับงานนี้แม้แต่น้อย ขึ้นเวทีพร้อมกันครับผู้จัดการพิธีกรเอ่ยเบาๆพร้อมส่งสัญญาณให้ทั้งคู่เดินเคียงข้างกันขึ้นสู่จุดศูนย์กลางสายตาทั้งห้อง เสียงปรบมือดังขึ้นราวกับถูกกำกับทุกฝีก้าวของทั้งสองชายดูมั่นคงแต่ภายใต้สูทหรูนั้นไม่มีใครรู้ว่าหัวใจของแต่ละคนกำลังเต้นสับสนเพียงใด เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านพิธีกรกล่าวเสียงชัดค่ำคืนนี้ถือเป็นโอกาสอันเป็นมงคลกับการประกาศมั่นหมายของสองทายาทแห่งตระกูลธุรกิจชั้นนำซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความร่วมมือทางธุรกิจครั้งใหญ่และความสัมพันธ์อันงดงาม คำว่า งดงามนั้นราวกับเหล็กร้อนจี้กลางอก ธานินเหลือบตามองคิรัวอีกฝ่ายยังคงนิ่งดั่งรูปปั้นห่างไกลจากคำว่าเจ้าบ่าวผู้มีความสุขราวฟ้ากับเหว พิธีกรหันไปเชิญประธานสองตระกูลขึ้นเวทีกล่าวคำอวยพรและเชิญทั้งสองชายจับมือกันกลางเวที ธานินยื่นมือออกไปก่อนสีหน้าหนักแน่นและประคองไว้ด้วยมารยาททางสังคมคิรัวสบตาเขาชั่ววินาทีก่อนจะยื่นมือตอบด้วยความเย็นเยียบ เสียงชัตเตอร์กล้องดังรัว นับจากวันนี้ไปทั้งสองจะเป็นคู่หมั้นกันอย่างเป็นทางการ เสียงปรบมืออีกระลอกดังขึ้นแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงหัวใจของโอภาสที่กำลังดูถ่ายทอดสดผ่านหน้าจอมือถือในห้องเงียบๆหรือเสียงลมหายใจสะดุดของชนาวีที่เพิ่งเลิกถ่ายละครและเปิดข่าวทันทีที่ถึงรถตู้ เพียงแค่ชื่อของคนที่ตนรักปรากฏขึ้นเคียงข้างชายแปลกหน้าความเจ็บก็เหมือนสายลมที่พัดเข้าอกอย่างไม่ทันตั้งตัว และที่เวทีมือของธานินกับคิรัวยังคงจับกันแน่นกลางสปอตไลท์แม้ในใจจะพยายามผลักอีกฝ่ายออกสุดแรง แต่โชคชะตากลับบังคับให้พวกเขายืนอยู่เคียงกัน ทันทีที่แสงแฟลชสุดท้ายดับลงทั้งสองถูกพาออกจากเวทีไปยังห้องรับรองพิเศษหลังม่านผ้าหนักที่กั้นไว้จากสายตาสาธารณะ ห้องนั้นตกแต่งเรียบหรูโซฟาหนังแท้สีเข้มโต๊ะกลางวางน้ำแร่และผลไม้สดแต่บรรยากาศกลับเย็นเยียบไม่ต่างจากขั้วโลก คิรัวถอดสูทพาดกับพนักโซฟาแล้วนั่งลงอย่างไม่ใส่ใจนักเขาเอนตัวพิงพนักพิงสายตากวัดมองไปรอบห้องอย่างเบื่อหน่าย ธานินยืนพิงผนังห่างออกไปจากอีกฝ่ายอย่างชัดเจน เขามองคิรัวด้วยแววตาเรียบนิ่งแต่แฝงไปด้วยความไม่พอใจที่เก็บไว้อย่างแนบเนียน ทำไมต้องทำหน้าเบื่อโลกขนาดนั้นนายไม่ได้เป็นฝ่ายเดียวที่ถูกบังคับมั่นซะหน่อยธานินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงประชด คิรัวเหลือบตาขึ้นมองก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มเหยียดฉันแค่รู้สึกเสียดายเวลาที่ต้องมาเสียอยู่กับคนที่ฉันไม่รู้จักและไม่อยากรู้จัก ดีเราคิดตรงกันธานินพูดพลางทิ้งตัวนั่งอีกฟากของโซฟาโดยจงใจเว้นระยะห่างเท่าที่จะมากได้ ฉันไม่รู้ว่าโอภาสทนกับอารมณ์แบบนี้ของนายได้ยังไงคิรัวเอ่ยขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะเยาะ อย่าพูดชื่อเขาธานินเสียงแข็งทันทีแววตาที่เคยสงบกลับแข็งกร้าว คิรัวยักไหล่แค่แปลกใจนะดูจากบุคลิกนายฉันนึกว่าไม่มีใครอยากอยู่ด้วย แล้วชนาวีของนายล่ะธานินสวนกลับเขาคงชอบคนที่เอาแต่ใจเย็นชาและไม่รู้จักมารยาทสินะ คิรัวหุบยิ้มทันทีดวงตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวอย่างน้อยฉันก็ไม่เสแสร้งทำเป็นเข้าใจคนอื่นทั้งที่ในใจเกลียดเขาจะตายอยู่แล้ว ดีอย่างน้อยนายก็ยอมรับว่าตัวเองน่ารังเกียจ อย่างน้อยฉันก็ไม่แสร้งทำตัวเป็นคนดีต่อหน้าผู้ใหญ่แล้วไปด่าลับหลังคิรัวแค่นเสียงฉันไม่ใช่พวกโลกสองหน้าแบบนาย ธานินลุกขึ้นยืนช้าๆพลางก้าวเข้าไปใกล้อย่างมั่นใจนักว่ารู้จักฉันดีนักเราแค่คนแปลกหน้าที่ถูกจับแต่งงานกันเท่านั้นอย่าแสดงความเห็นในเรื่องที่ไม่ใช่ของนายอีก คิรัวลุกขึ้นบ้างใบหน้าเข้าใกล้กันจนแทบจะชิดก็อย่าทำตัวให้มันน่ารำคาญนักสิฉันไม่ได้อยากรู้จักนายด้วยซ้ำทั้งห้องเงียบสนิทเสียงระฆังจากภายนอกยังว่ามาเบาๆความตึงเครียดพุ่งถึงขีดสุดราวกับพร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อ ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น แขกผู้ใหญ่รอถ่ายภาพหมู่อยู่ครับขอให้คุณทั้งสองเตรียมตัวด้วยครับ ธานินลุกขึ้นทันทีปรับสูทให้เรียบร้อยพลางปลายตามองอีกฝ่ายงั้นก็ไปแสดงละครให้สมบทบาทกันหน่อยเถอะ คู่มั่น คิรัวเดินผ่านเขาโดยไม่พูดอะไรแต่แรงปะทะเบาๆที่หัวไหล่กลับเจตนาไม่ปกปิด อย่าเดินชนถ้ายังไม่อยากโดนสวนกลับธานินพูดเย็นๆก็ลองดูสิคิรัวตอบกลับทันทีโดยไม่หันกลับมา และทั้งสองก็ก้าวออกไปพร้อมกันอีกครั้งแต่ในใจเต็มไปด้วยคำว่าฉันไม่ชอบนายที่ไม่มีใครเอ่ยออกมา รถลีมูซีนคันหรูแล่นเข้าสู่คฤหาสน์สไตล์โมเดิร์น3ชั้นกลางหญ้าสุขุมวิทยามค่ำคืนไฟสนามหญ้าถูกเปิดส่องสว่างเป็นระเบียบราวกับฉากในละครทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบในสายตาคนนอกยกเว้นสองชายหนุ่มที่นั่งเงียบอยู่ในรถคันเดียวกัน ธานินเอนหลังพิงเบาะฝ่ามือยันขมับคล้ายปวดหัวตั้งแต่ยังไม่ถึงบ้านคีรัวนั่งไขว่ห้างอยู่ฝั่งตรงข้ามดวงตาเหม่อมองออกไปนอกรถไม่แม้แต่จะปลายตามองคู่มั่นของตน บ้านนายหรือบ้านฉันธานินถามขึ้นในความเงียบเสียงเรียบแต่ห้วน คิรัวปลายตามองมาแวบหนึ่งบ้านฉันแต่ไม่ต้องห่วงชั้น3ทำไว้ให้ คนที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันอยู่แล้ว ฟังดูเตรียมพร้อมดีนี่ธานินประชดเบาๆก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความจากโอภาสที่ส่งมา นายโอเคไหมฉันอยู่หน้าคอนโดนายถ้าไม่อยากกลับก็ไปกับฉันได้เลยนะ ธานินไม่ตอบเขาเพียงแต่มองข้อความนั้นนานกว่าปกติก่อนจะเก็บโทรศัพท์ลงเงียบๆเมื่อรถจอดสนิทที่หน้าคฤหาสน์ทั้งสองเดินเข้าไปโดยไม่มีบทสนทนาเพิ่มเติม พนักงานเปิดประตูและโค้งให้อย่างสุภาพบริกรรับกระเป๋าไปอย่างรู้หน้าที่บรรยากาศในบ้านตกแต่งเรียบหรูเฟอร์นิเจอร์นำเข้าทุกชิ้นและกลิ่นเครื่องหอมอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ ห้องนายอยู่ชั้น3ฝั่งตรงข้ามกับชั้นห้องน้ำแยกชั้นไม่มีคนอื่นอยู่หรอก เพราะที่นี่ฉันไม่ชอบให้ใครอยู่ด้วยคิรัวพูดขณะเดินนำขึ้นบันได ดีเลยเพราะฉันก็ไม่ได้อยากอยู่กับนายธานินตอบทันควัน พอถึงชั้น3คิรัวชี้ไปที่ประตูไม้โอ๊กขวามือของนายห้องล็อกจากด้านในได้ไม่ต้องห่วงฉันไม่เดินมาสอดรู้สอดเห็นอะไรหรอก งั้นก็ดีจะได้ไม่ต้องทนกลิ่นอารมณ์เสียของใครบางคน คิรัวถอนหายใจแล้วหันมาเผชิญหน้ากับธานิน ฟังนะธานินฉันจะพูดแค่ครั้งเดียวฉันไม่มีวันเห็นนายเป็นคู่ชีวิตไม่ต้องเล่นบทคนดีไม่ต้องฝืนทำตัวสุภาพทุกอย่างที่นายทำมันไม่ได้เปลี่ยนความจริงว่าเราไม่ต้องการกันและกัน ธานินยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มเย็นๆงั้นก็ดีเพราะฉันเองก็เบื่อพอแล้วกับการพยายามเข้ากับคนที่ไม่เคยแม้แต่จะเปิดใจ ทั้งสองสบตากันชั่วครู่ก่อนจะต่างฝ่ายต่างหันหลังเข้าห้องของตนปิดประตูด้วยเสียงดังปังแทนคำพูดทั้งหมดที่อยากจะตะโกนออกมา คอนโดหรูใจกลางกรุงเทพแสงไฟเมืองทอประกายสะท้อนกับผนังกระจกบานใหญ่เสียงแอร์ในห้องทำงานเงียบเกินไปสำหรับค่ำคืนที่ควรจะอบอุ่นแต่ค่ำคืนนี้กลับหนาวเย็นเกินทนสำหรับคนที่หัวใจไม่มีคำตอบให้ยึดเกาะ โอภาสนั่งอยู่บนโซฟาสีเข้มมือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ไว้แน่นนิ้วโป้งเลื่อนอ่านข้อความเดิมซ้ำๆข้อความสุดท้ายที่เขาส่งไปหาธานิน นายโอเคไหมฉันอยู่หน้าคอนโดนายถ้าไม่อยากกลับก็ไปกับฉันได้เลยนะ ไม่มีคำตอบไม่มีแม้แต่สัญญาณว่าอีกฝ่ายอ่านข้อความแถบแจ้งเตือนค้างไว้ที่คำว่าส่งแล้วเหมือนหัวใจที่ค้างไว้กลางความคลุมเครือ แสงจากหน้าจอส่องกระทบใบหน้าเศร้าๆของเขาอย่างชัดเจนหัวใจเหมือนถูกบีบรัดทุกครั้งที่จินตนาการถึงภาพธานินจับมือกับใครอีกคนขึ้นเวทีแม้พยายามห้ามใจไม่ให้ดูแต่สุดท้ายเขาก็เผลอแตะที่คลิปถ่ายทอดสดอีกครั้งราวกับจะทำร้ายตัวเองซ้ำๆภาพของธานินในชุดสูทหรูยืนเคียงข้างชายอีกคนที่ชื่อว่าคิรัวอัครเวชถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนรอยยิ้มบางๆของธานินบนเวทีที่เคยเป็นของเขาตอนนี้กลายเป็นของคนแปลกหน้า โอภาสถอนหายใจยาวกดปิดคลิปแล้วเอนหลังพิงพนักโซฟาอย่างหมดแรงความเหนื่อยล้าทางใจสะสมจนรู้สึกอึดอัดที่อกเขายกมือข้างหนึ่งขึ้นทาบอกเพื่อหวังให้อาการนี้คลายลง เขารู้เรื่องงานมั่นนี้ตั้งแต่2 สัปดาห์ก่อนจากคนอื่นไม่ใช่จากธานินเองคำอธิบายของธานินที่ว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นหน้าที่ไม่มีอะไรเกินเลยมันเคยเพียงพอสำหรับคนที่เชื่อใจแต่ในวันนี้โอภาสไม่แน่ใจอีกแล้วว่าความเชื่อใจนั้นยังหลงเหลืออยู่มากแค่ไหน แม้ธานินจะยืนยันว่าทุกอย่างคือหน้าที่แต่เมื่อถึงเวลาจริงโอภาสก็เริ่มสงสัยว่าเขาในฐานะคนรักมีความหมายอะไรในโลกของธานินจริงๆหรือไม่ อีกด้านหนึ่งณห้องพักศิลปินในกองถ่ายละคร ชนาวีนักแสดงหนุ่มหน้าหวานนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งมือวางโทรศัพท์ไว้บนตักดวงตาจ้องมองชื่อคนหนึ่งในรายชื่อแชท คีรัว ทำไมไม่ตอบเขาพึมพำเบาๆน้ำเสียงแผ่วเสียงคนในกองยังคงจอแจอยู่ด้านนอก แต่ในห้องเล็กนี้มีเพียงความเงียบที่ห่อหุ้มเขาไว้แน่น เขาเปิดข่าวในมือถือแล้วภาพคู่มั่นก็เด่นชัดขึ้นมาบนจอพอดีใบหน้าของคิรัวเรียบนิ่งเช่นเคยเย็นชาเกินกว่าจะเข้าถึงได้แต่สำหรับชนาวีเขามองทะลุความเย็นชานั้นไปถึงความว่างเปล่าในแววตา เขารู้ว่าคิรัวไม่ได้เต็มใจแต่ความรู้ก็ไม่ได้ทำให้เจ็บน้อยลงเลยเพราะแม้จะเข้าใจเหตุผลก็ไม่เคยปลอบประโลมหัวใจที่ถูกละเลยได้จริงๆมือถือสั่นเบาๆแต่ไม่ใช่ข้อความจากคิรัวเป็นแค่การแจ้งเตือนจากแอปสภาพอากาศ ชนาวีหลับตาลงลมหายใจของเขาสะดุดชั่วขณะภาพคิรัวที่เดินเคียงข้างคนอื่นลอยขึ้นมาในหัวอย่างไม่ทันตั้งตัว เขารวบรวมใจก่อนจะเปิดแอปร่างข้อความขึ้นมามือสั่นเล็กน้อยขณะพิมพ์ ฉันเชื่อว่านายไม่เปลี่ยนไป แต่บางทีโลกที่นายอยู่อาจเปลี่ยนเราโดยไม่รู้ตัว เขานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่กดส่งและไม่ลบข้อความราวกับหวังว่าคิรัวจะรับรู้ได้เองโดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำใดๆคืนนั้นทั้งโอภาสและชนาวีนอนหลับตาลงพร้อมกับความเงียบที่เจ็บยิ่งกว่าเสียงร้องไห้เพราะเป็นความเงียบที่ไม่มีแม้แต่คำปลอบโยน แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านผ้าม่านสีอ่อนของห้องนอนบนชั้น3ของคฤหาสน์อัครเวชเสียงนกร้องเบาๆนอกหน้าต่างสวนดูจะไม่เข้ากับบรรยากาศในห้องเท่าไหร่นัก ธานินลืมตาขึ้นอย่างเหนื่อยๆบนเตียงใหญ่กลางห้องที่ตกแต่งด้วยโทนขาวเทาเขานอนตะแคงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยกมือปิดหน้าผากช้าๆความวุ่นวายของคืนก่อนยังวงเวียนอยู่ในหัวแม้จะพยายามไม่คิดถึงโอภาสแต่ภาพรอยยิ้มและแววตาของอีกฝ่ายที่มองมาครั้งสุดท้ายกลับยังไม่ลบเลือนไป เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆก่อนที่เสียงพนักงานจะพูดผ่านบานไม้ เช้านี้เสิร์ฟอาหารไว้ในห้องรับประทานอาหารชั้นล่างนะคะคุณคิรัวแจ้งไว้แล้วค่ะ ธานินขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะลุกจากเตียงหยิบชุดลำลองมาเปลี่ยนและเดินลงไปยังห้องอาหารที่ตกแต่งอย่างหรูหรา โต๊ะยาวกลางห้องถูกจัดเรียงด้วยชุดอาหารเช้าแบบตะวันตกวางอย่างเรียบร้อยแต่ที่น่าหงุดหงิดคือคิรัวนั่งอยู่ที่ปลายอีกด้านของโต๊ะโดยไม่แม้แต่จะหันมามอง อรุณสวัสดิ์ธานินพูดก่อนพลางนั่งลง คิรัวไม่ได้ตอบทันทีเขาหยิบแก้วกาแฟขึ้นจิบก่อนจะพูดเรียบๆโดยไม่สบตาฉันไม่ใช่คนชอบพูดจาตอนเช้าหวังว่านายจะเข้าใจ ธานินยิ้มเย็นๆและฉันก็นึกว่านายไม่ชอบพูดตอนกลางคืนด้วยเสียอีก สรุปคือนายไม่ชอบพูดเลยใช่ไหม คิรัววางแก้วลงเบาๆเสียงกระทบถ้วยดังแผ่วแต่หนักแน่นพอให้รู้ว่ากำลังเริ่มไม่พอใจ จะกินก็รีบกินถ้าจะประชดก็เก็บไว้ใช้กับคนอื่นฉันไม่ได้อยากอยู่ในละครน้ำเน่าตั้งแต่เช้า ธานินยิ้มเจ้าเล่ห์เล็กน้อยพลางหั่นแฮมในจานช้าๆนึกว่านายจะชอบเพราะชีวิตเราตอนนี้ก็เหมือนบทละครไปแล้วนี่ มีงานมั่นมีความลับมีคนรักที่รออยู่คนละมุมเมือง คำพูดนั้นทำให้คิรัวเงยหน้าขึ้นแววตาแข็งกร้าวแต่เก็บอารมณ์ไว้ได้ทันเขาไม่ตอบโต้อะไรอีกและนั่นทำให้ความเงียบอีกครั้งกลับมาปกคลุมระหว่างพวกเขา หลังอาหารเช้าธานินลุกขึ้นเป็นคนแรกและพูดขึ้นโดยไม่หันกลับมา ถ้าเราอยากอยู่บ้านหลังนี้ให้นานโดยไม่หักคอกันตายฉันแนะนำให้เราหยุดทำเหมือนต้องชนะกันทุกประโยค คิรัวเหลือบตามองผ่านไอน้ำจากแก้วกาแฟริมฝีปากกระตุกเล็กน้อย ฉันไม่เคยอยากชนะนายเพราะแค่ต้องอยู่กับนายก็รู้สึกแพ้ทุกวันอยู่แล้ว เสียงฝีเท้าเดินห่างไปจากห้องทิ้งให้เช้าวันใหม่เริ่มต้นด้วยความเย็นชาไม่ต่างจากคืนก่อนหน้า โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ